คำรณพารวยด้วยเกษตร
ติดกินอิน
ดิน อินเตอร์
คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณคำรณมาแล้วเสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนคนชราที่น่ารักณเมืองปากน้ำโพนว นครสวรรค์
พี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไป ขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล สายยันคล้อยต่ำลอยลำถึงปากน้ำโพ
ยังสนทนาวิสาสะกับพี่น้องคนชราที่เทศบาลนครสวรรค์กันต่อครับ ถ้าท่านโมโหแต่ลูกหลานมันดูถูกแล้วทำอะไรไม่ได้อยากจะไปผูกคอตายยิ่งเครียดตายเลยอายุยิ่งมากขึ้นแก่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 เหมือนลุงคนเนี้ย
80 กว่าค่ะ
<laughs> ยืนขึ้นหน่อยครับ นี่คือ
เป็นจิตอาสานะคะเนี่ย
โอ้80นะโอ้
เป็นจิตอาสาค่ะ เป็นจิตอาสาด้วย
84แล้ว
ค่ะ
โอ้น้อยกว่าแม่ผม2 ปี แม่ผม86เรื่องในอดีตจำได้หมดเลย พายเรือไปไหนใครจะมาเกี่ยวข้าวแต่เรื่องปัจจุบันยันอนาคตแม่ผมจำไม่ได้เลย <laughs> มานี่ท่านมานี่เด็กคนมา
ลุงนิดเชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ เอาปรบมือให้เขาครับสุดยอดครับ น้องพัญญาจ่อปากนะครับไม่ต้องจับครับน้องก็ช่วยจับให้ เนาะ
ครับ
84 ปีที่อยู่มาเนี่ย ตั้งแต่อดีตถึง84 ปีเนี่ยนะ
ครับ
เราไม่หวังแล้วข้างหน้าจะกี่ปีเราไม่หวังแล้วนี่กำไรแล้วเขาบอกว่าคนที่อายุ60 ปี นั่นคือสุดยอดแล้วถ้า61 ยกมือครับ
61ค่ะ
นี่กำไร1 ปี62กำไร2 ปี63 64ไม่มีนะครับ65 66 67 68 69 70 <laughs> คือนี่คือกำไรครับท่านอยู่นานแค่ไหนกำไรแค่นั้นนะครับคุณลุงอยู่มา84 ปีนะครับนี่คือกำไรกี่ปีครับ
ครับ
ที่จะบอกเขา
ก็ <laughs>
<laughs> เอา84ตั้งลบด้วย60เหลือเท่าไหร่ครับ
20
นะครับ กี่ปีก็ช่างเถอะ เนี่ยอันไหนหัวเราะได้ด้วยไหม
ใช่ 4 ปี
เราเห็นโลกมามาก
ครับ
รวมทั้งเห็นโรคมามาก อดีตเดิมโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะไหมครับ
ก็มีครับแต่ว่าไม่เหมือนอย่างสมัยนี้เพราะสมัยนี้มันพัฒนาเรื่องการ สุขภาพหรือว่าโรงพยาบาลอะไรมันเยอะแยะเมื่อก่อนไม่มีอะไรอนามัยยังไม่มี
ยังอยู่ได้
ยังอยู่ได้
เดี๋ยวนี้
โรงเรียนก็ไม่มีก็ไปเรียนศาลาวัด
เดี๋ยวนี้อนามัยหรือโรงพยาบาลรพสตตั้งอยู่หัวบันไดบ้านเราเนี่ยปรากฏว่าโรคบานเตเลย
ครับ เต็มไปหมด
เพราะอะไรครับมลภาวะใช่ไหม
ครับ
โรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหม
ครับโรงงานอุตสาหกรรมและเรื่อง เกี่ยวกับผักเราที่เรารับทานทุกวันเนี่ยมันมี ปุ๋ยมียามีสารพัดแม้แต่ข้าวเราก็ใส่ปุ๋ยใส่ยา
เนี่ย นี่
มันไม่มีของดีเหมือนแต่ก่อน
เนี่ยนะครับคุณลุงพูดถูกนะครับเราอยู่กับสารเคมี
ครับ
อยากให้มันหัวใหญ่ใส่เข้าไปเคมีอยากให้ข้าวเต็มเต็งนะครับข้าวที่เราปลูกคลุกสารเคมีตั้งแต่มันเป็นเมล็ด
ครับ
กันมอดมดแมลงนกหนูมากิน ฉีดมันไปตั้งแต่มันแค่ ยังไม่เห็นอะไรดินท่านกลัวว่า มันจะมีหญ้างอก ท่านคลุมหญ้าในดิน กันหมดเลยเสร็จแล้วสารเคมีเหล่านี้ไหลไปที่ห้วย จากห้วยไปคลองจากคลองมาแม่น้ำจากแม่น้ำลงทะเล วันนี้ไม่ว่าเราจะแหลกอะไรนะ ปรุงเปื้องสารเคมีหมดเลยเราบอกว่าเราแหลกปลาทะเลน้ำลึกนั่นแหละเป็นที่รวมของสารเคมีพี่น้องใช้กันอยู่ตอนนี้เขากำลังนะไม่ว่าจะเป็น ผมจะฟ้องเราเปล่าเนี่ยแบบเวียนราวอัพกัมม็อกโซนฟ้องก็ฟ้องมัน พวกนี้ฆ่าโดยเฉียบพลัน เราแหลกพวกนี้กันทุกวังทุกวัง เมื่อกี้ขับผ่านมานะครับมีร้านเขาเรียกว่าร้านปลาแดกเลียวฮะ
ค่ะ
แมงวังไม่ตองมันเลย มันทำยังไงอะ
นะก็มันเกี่ยวกับพวกสารนี่แหละครับมันไอ้พวกสัตว์ต่างๆนี่มันจะรู้เลย จะเป็นมดก็ดีแมลงต่างๆก็ดีมันจะรู้ว่า
ครับ
ชิ้นนี้มีสารหรืออะไรหรือไม่มีเนี่ยมันรู้ครับแต่คนเราจะไม่ค่อยรู้หรอกเพราะว่า
ครับ
ถ้ายกมาบนโต๊ะนี่มันก็อร่อยหมดนะ
คนชรานั้นนาน้องพี่ต้องดูแลให้ดีให้ยังยืนไม่ให้ป่วยไข้ทุกวันคืนแข็งแรงถึงมารื่นอยู่รอดปลอดภัยไม่เป็นภาระ ของใครใครมีศักดิ์ศรีด้วยไง นอกคนชรา สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่คนชราคือผู้ที่เคยทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินไทยมาก่อนเราต้องช่วยกันโอบอุ้มคุ้มครองเขาให้ดีเพราะนี่คือเหล่าบุพการีที่ได้สร้างชาติมาให้เรากันไง I will tell you แก้วมังกร แล้วเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมของคุงนครสวรรค์ นครสวรรค์ก็จะมีมังกรแห่มังกรตะลุ่งตุ้ง ตะลุ่งตุ้ง
ไม่ลืมไม่ลืมไหนคุณว่าไม่ลืมจะรักฉันคนเดียวไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมฉันใช่ไหม
คำรณ หว่างหวังศรีช่อง 3 SD 28 ขอฝากฝังไว้ให้ลึกสุดขั้วหัวใจว่าคนชราคือผู้ที่เราต้องห่วงหาเขาตลอด 24 ชั่วโมง ปากน้ำโพนครสวรรค์ปรินปริน
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
อย่าทำที่ลำอย่าทำ อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ช่วงสงกรานต์กลับบ้านไปรดน้ำสงกรานต์แล้วก็ล้างเท้าให้แม่บังเกิดเกล้าร่วมกับพี่ๆน้องๆที่ชลบุรีศรีราชา แล้วไปรดน้ำเจดีย์ให้พ่อที่ล่วงลับรวมถึงญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วณวัดหุบบอนได้ข่าวไม่ดีมาว่า เจ้าอาวาสวัดหุบบอนถูกบังคับให้สึกเพราะถูกจับได้ว่ามีสีกาเข้ามาอยู่ในกุฏิตอนกลางคืน ขณะที่อดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อน ก็ถูกบังคับให้สึกแบบเดียวกันเพราะเหตุมีผู้หญิงมาอยู่ในกุฏิเช่นกันโอ้ยอายเขาจังวัดหุบบอนบ้านเรา
อย่างนี้คงไม่ใช่คนไทยทำ
รัก จำใจจำจากน้ำตาไหลหักจิตจำจรสะท้อนในอกน้องน้ำตาตก สะอื้นให้อย่าจำใจจำพรากจำว่าจากกันบวชเอาบุญละสุนทานไม่ไป